เนี่ยแล้วผมก็เคย เป็นประธานปปชที่สภามานาน ผมก็บอกว่า มันเป็นหน่วยงานที่ คุณภาพครับแก้วหน่วยงานหนึ่งอะนะจัดลำดับแล้วก็อยู่ต้นๆของประเทศอะนะ นั้น แต่ไม่ ได้ทุกคนนะผมบอกเลยคนในกรมชลเนี่ยเอาละส่วนใหญ่ที่ต้องยอมรับว่ากว่า 80% เป็นคนดี ทำเอง และท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มีหลักฐานว่า ไปจ้าง เขามาทำอันนี้ก็ผิดชัดเจนแล้วล่ะ เริ่มต้นก็ผิดเลยล่ะ
ที่ แต่ถ้า ลงแม่น้ำปิงแล้วมันมีผลกระทบแก่ชาวบ้านค่ะ
ถ้ามันมีเหล็กนะครับมันก็จะต้องมีเหล็กโผล่มา
คือหักจากกันเลยนะครับเนาะ
ครับคือปูนมันหักเลยธรรมดาถ้าไอ้นั่นมันจะต้องมีรอยมีเหล็กอะไรเนี่ย
อือฮึ
แล้วดูเนี่ย ก้อนหินนี่ แล้วก็ทำรางต่ออีกนะ โอ้ชิบหาย การตลิ่งพังอ่ะมันทำตรงนั้น ตอนนี้ตรงนั้นมันพังไงนี่ก็เลยพังต่อ
ตั้งแต่ ตอนน้ำหลากครับท่าน ตอนน้ำหลากมา
ผมว่าไอ้คนสร้างน่ะไม่ดูแบบเลยไม่เกรงใจคนเขียนแบบ
ไม่ใช่สร้างมาดูแบบก็ถ้าสร้างดูแบบแล้วจะโกงได้ไงคืออย่างนี้นะครับที่ผมเห็นที่มันชัดเจนเลยเนี่ยคือกรณีบันไดลง
อืม
นั่นหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
สองคือ ไอ้หินที่เรียงกันตลิ่งเนี่ย
อืม
เป็นไปตามแบบหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูแบบนะครับต้องร้องแล้วค่อยเขาดูแบบสามคือที่เรียง
อืม
หินที่ เรียงเนี่ยมันได้ลงไปถึงก้นน้ำจริงไหม
อืม
นะครับ อันนี้น่าสงสัยนะครับสี่ก็คือว่า พอมันเรียงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามมาตรฐานไม่ได้ตามแบบ
อืม
มันก็ทรุดลงไปส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ถนนนี่ทรุด
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือว่าต้องไปดูต่อว่า ในงบนะครับ มีการทำหินเรียงตลิ่งทั้งหมดยาวเท่าไหร่
อืม
ได้ทำตามนั้นไหม
อืม
ครบบริบูรณ์ไหม เพราะผมก็เริ่มไม่มั่นใจอยู่นะเนี่ยว่าตกลงนี่ก็ต้นทางมันยังมั่วเลยนะปลายทาง มันขาดไปมันก็ง่ายเลยอ่ะ
อย่างร่องน้ำข้างถนนนี่ท่านเจออะไรบ้าง
เราร่องละอีกเรื่องหนึ่งขอโทษครับไอ้เรื่องร่องน้ำเนี่ยนะครับปกติถนนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำร่องน้ำอย่างนี้เป็นมาตรฐานแต่กรณีถนนเส้นนี้นะครับมันทำร่องน้ำไว้
อืม
หาสวรรค์วิมานอะไรก็ไม่รู้
อืม
นะครับ ก็หินที่มันขวางทางน้ำอยู่นั่นน่ะมันทำเป็นช่วงช่วงช่วงแล้วมันทำร่อง ให้ใช้เงินงบประมาณทำไมถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำได้ดีกว่าให้มันไหลบนถนนเลยน้ำ
อืม
ผมก็จะ ขอเอกสารสำหรับคนที่ ช่วยให้ข้อมูลนะครับ
อ่าฮะ
คือวันนี้เขาให้ข้อมูลมาส่วนหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่ง เขาก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องการอะไรบ้าง
อืม
เราก็จะขอเอกสารเพิ่มเติม
อือฮึ
นะครับแล้วเรามาดูถ้าเราเห็นว่าอันไหนอันเนี้ยชัดแล้ว เราก็จะร้องนะครับ
ร้องปปช
ฮะเราก็ไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องเกี่ยวผมรับเอง
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าข้าราชการด้วยกันเนี่ยเขาไปร้องเขาก็อาจจะเดือดร้อนในหน้าที่การงาน
อืม
นะครับ
โอเคครับ